นิมิตแปลกประหลาด ท่านหลวงตาพระมหาบัวเล่าเรื่องนิมิตแปลกประหลาดของหลวงปู่มั่น สมัยอยู่เชียงใหม่ ตามที่ท่านเคยได้ฟังมาดังนี้ มีเรื่องแปลกประหลาดอีกเรื่องหนึ่ง ท่านหลวงปู่มั่นเล่าว่าแปลกใจมาก คืนหนึ่งที่มีเหตุการณ์โดยทางนิมิตภาวนาเกิดขึ้น เวลานั้นท่านพักอยู่ในเขาลึกแห่งหนึ่ง ห่างจากหมู่บ้านมากที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเหตุการณ์ที่ทั้งน่ากลัวและหวาดเสียว และน่ายินดีพอๆกัน คืนนั้นดึกมากราว 3 นาฬิกา อันเป็นเวลาธาตุขันธ์ละเอียด ท่านตื่นจากจำวัด นั่งพิจารณาไปเล็กน้อย ปรากฏว่า จิตใจมีความประสงค์จะพักสงบ มากกว่าจะพิจารณาธรรมทั้งหลายต่อไป ท่านเลยปล่อยใจให้จิตพักสงบ พอเริ่มปล่อย จิตก็เริ่มหยั่งลงสู่ความสงบอย่างละเอียดเต็มภูมิสมาธิ แล้วพักอยู่นานประมาณ 2 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ค่อยๆถอยออกมา แต่แทนที่จิตจะถอยออกมาสู่ปกติจิต เพราะมีกำลังจากการพักผ่อนทางสมาธิพอสมควรแล้ว แต่กลับถอยออกมาเพียงขั้นอุปจารสมาธิ แล้วออกรู้เหตุการณ์ต่อเนื่องไปในเวลานั้นเลยทีเดียว คือขณะนั้นปรากฏว่ามีช้างเชือกหนึ่งใหญ่มากเดินเข้ามาหาท่าน แล้วทรุดตัวหมอบลงแสดงเป็นอาการจะให้ท่านขึ้นบนหลัง ท่านก็ปีนขึ้นบนหลังช้างเชือกนั้นทันที พอท่านนั่งบนคอช้างเรียบร้อยแล้ว ขณะนั้นปรากฏว่ามีพระวัยหนุ่มอีกสององค์ ขี่ช้างองค์ละเชือกเดินตามมาข้างหลังท่าน ช้างทั้งสองเชือกนั้นใหญ่พอๆกัน แต่เล็กกว่าช้างตัวที่ท่านกำลังขี่อยู่เล็กน้อย ช้างทั้งสามเชือกนั้นมีความองอาจสง่าผ่าเผยและสวยงามมากพอๆกัน คล้ายกับเป็นช้างทรงของกษัตริย์ มีความฉลาดรอบรู้ ความประสงค์และอุบายต่างๆที่เจ้าของบอก แนะนำเช่นเดียวกับมนุษย์ พอช้างสองเชือกของพระหนุ่มเดินมาถึง ท่านก็พาออกเดินทางมุ่งหน้าไปทางภูเขาที่มองเห็นขวางหน้าอยู่ไม่ห่างจากที่นั่นนัก ประมาณ 1 กิโลเมตร ช้างของท่านเป็นผู้พาเดินหน้าไปอย่างสง่าผ่าเผยในความรู้สึกส่วนลึก ท่านว่าราวกับจะพาพระหนุ่มสององค์นั้นออกจากโลกสมมุติทั้งสามภพ ไม่มีวันกลับมาสู่โลกใดๆอีกต่อไปเลย พอไปถึงภูเขาแล้ว ช้างพาท่านและพระหนุ่มสององค์เดินเข้าไปที่หน้าถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งไม่สูงนัก เป็นเพียงเนินเชื่อมกันขึ้นไปหาถ้ำเท่านั้น เมื่อช้างทั้งสามเชือกเข้าไปถึงถ้ำแล้ว ช้างเชือกที่หลวงปู่ขี่อยู่ หันก้นเข้าไปทางผนังถ้ำ หันหน้าออกมา แล้วถอยก้นเข้าไปจรดผนังถ้ำ ส่วนช้างสองเชือกของพระหนุ่มทั้งสององค์ ต่างเดินเข้าไปยืนเคียงข้างช้างของหลวงปู่ข้างละหนึ่งเชือกอย่างใกล้ชิด หันหน้าเข้าไปในถ้ำ ส่วนช้างหลวงปู่ยืนหันหน้าออกมาหน้าถ้ำ ขณะนั้นปรากฏว่า หลวงปู่เองก็ได้พูดสั่งเสียพระว่า นี่เป็นวาระสุดท้ายแห่งขันธ์และภพชาติของผมจะขาดความสืบต่อกับสมมุติทั้งหลาย และยุติลงเพียงแค่นี้ จะไม่ได้กลับมาสู่โลกเกิดตายนี้อีกแล้ว นิมนต์ท่านทั้งสองจงกลับไปบำเพ็ญประโยชน์ตนให้สมบูรณ์เต็มภูมิก่อน อีกไม่นานท่านทั้งสองก็จะตามผมมาและไปในลักษณะเดียวกันกับผมที่จะเตรียมไปอยู่ขณะนี้ การที่สัตว์โลกจะหนีจากโลกที่แสนอาลัยอ้อยอิง แต่เต็มไปด้วยความระบมงมทุกนี้ไปได้แต่ละรายนั้น ไม่ใช่เป็นของไปได้อย่างง่ายดายเหมือนเขาไปเที่ยวงานกัน แต่ต้องเป็นสิ่งที่ฝืนใจมาก ที่ผู้นั้นจะต้องทุ่มเทกำลังทุกด้าน ลงเพื่อต่อสู้กู้ความดีทั้งหลาย ราวกับจะไม่มีชีวิตยังเหลืออยู่ในร่างกายต่อไปนั่นแล จึงจะเป็นทางพ้นภัยไร้กังวล ไม่ต้องกลับมาเกิดตายเสียดายป่าช้าอีกต่อไป การจากไปของผมคราวนี้ไม่ได้เป็นการจากไปเพื่อความล่มจมงมทุกข์ใดๆ แต่เป็นการจากไปเพื่อหายทุกข์กังวลในขันธ์จากไปด้วยความหมดเยื่อใยในสิ่งที่เคยอาลัยอาวรณ์ทั้งหลาย และจากไปอย่างหมดห่วง เหมือนนักโทษออกจากเรือนจำฉะนั้น ไม่มีความหึงหวงและน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะความพรากแห่งขันธ์ที่โลกถือเป็นเรื่องกองทุกข์อันใหญ่หลวง และไม่มีสัตว์ตัวใดปรารถนาตายกันเลย ฉะนั้นจึงไม่ควรเสียใจอะไรถึงผม อันเป็นเรื่องสั่งสมกิเลสและกองทุกข์ไม่มีชิ้นดีเลย นักปราชญ์ไม่สรรเสริญ พอท่านแสดงธรรมแก่พระหนุ่มทั้งสองจบลง ก็บอกให้ถอยช้างสองเชือกออกไป ซึ่งยืนแนบสองข้างท่านด้วยอาการสงบนิ่งราวกับไม่มีลมหายใจ และอาลัยคำสั่งเสียท่านที่ให้โอวาทแก่พระหนุ่มทั้งสององค์ ขณะนั้นช้างทั้งสามเชือกแสดงความรู้สึกเหมือนสัตว์มีชีวิตจริงๆ ราวกับมิใช่นิมิตภาวนา พอสั่งเสียเสร็จแล้ว ช้างสองเชือกของพระหนุ่มก็ค่อยๆถอยออกมาหน้าถ้ำและหันหลังกลับออกไป แล้วหันหน้ากลับคืนมายังหลวงปู่ตามเดิม ด้วยท่าทางอันสงบอย่างยิ่ง ส่วนช้างหลวงปู่ก็เริ่มทำหน้าที่หมุนก้นเข้าไปในผนังถ้ำโดยลำดับ เฉพาะองค์ท่านนั่งอยู่บนคอช้างนั่นเอง ทั้งขณะให้โอวาท ทั้งขณะช้างหมุนตัวเข้าในผนังถ้ำ พอช้างหมุนก้นเข้าไปได้ค่อนตัว จิตท่านเริ่มรู้สึกถอนตัวจากสมาธิขึ้นมา เรื่องเลยยุติลงเพียงเท่านั้น หลวงปู่ได้พิจารณาถึงความหมายของนิมิตข้างต้น เพราะเป็นนิมิตที่แปลกประหลาดมาก ไม่เคยปรากฏในชีวิต จากการพิจารณาได้ความขึ้นเป็นสองใน ในหนึ่ง ตอนท่านมรณภาพจะมีพระหนุ่มสององค์รู้ธรรมตามท่าน แต่ท่านไม่ได้ระบุว่าเป็นใครบ้าง อีกในหนึ่ง สมถกับวิปัสสนาเป็นธรรมมีอุปการะแก่พระขีณาสพแต่ต้นจนวาระสุดท้ายแห่งขันธ์ ต้องอาศัยสมถะวิปัสสนาเป็นวิหารธรรม เครื่องบรรเทาทุกข์ระหว่างขันธ์กับจิตที่อาศัยกันอยู่ จนกว่าระหว่างสมมุติ คือขันธ์กับวิมุตติจะเลิกลาจากกัน ที่โลกเรียกว่าตายนั่นแล สมถะกับวิปัสสนาจึงจะยุติในการทำหน้าที่ลงได้ และหายไปพร้อมๆกับสมมุติทั้งหลาย ไม่มีอะไรจะมาสมมุติกันว่าเป็นอะไรต่อไปอีก ที่หลวงปู่ว่านิมิตนั้นน่าหวาดเสียว เพราะคิดตามความรู้สึกทั่วๆไป คือตอนช้างท่านกำลังหมุนก้นเข้าไปในผนังถ้ำที่ท่านนั่งอยู่บนคอช้าง แต่ท่านว่าท่านไม่ได้มีความสะทกสะท้านหวั่นไหว เพราะเหตุการณ์ที่กำลังเป็นไปอยู่นั้นเลย ปล่อยให้ช้างทำหน้าที่ไปจนกว่าจะถึงที่สุดของเหตุการณ์ ที่น่ายินดีเช่นกัน คือตอนที่นิมิตแสดงภาพพระหนุ่มและช้างให้ปรากฏขึ้นในขณะนั้น บอกความหมายว่าจะมีพระหนุ่มรู้ธรรมตามท่านสององค์ในระยะที่มรณภาพ ไม่ก่อนหรือหลังท่านนานนัก ท่านว่าแปลกอยู่ตอนหนึ่งก็คือ ตอนท่านสั่งเสียและอบรมสั่งสอนพระหนุ่มไม่ให้ตกใจและมีความอาลัยถึงท่าน ให้พากันกลับไปบำเพ็ญประโยชน์ส่วนตนให้เต็มภูมิก่อน การพูดถึงการจากไปของท่านเอง ราวกับจะไปในขณะนั้นจริงๆ นี้ท่านว่านิมิตแสดงให้เห็นเป็นความแปลกในรูป เปรียบว่าเมื่อวาระนั้นมาถึงจริงๆ พระหนุ่มสององค์จะรู้ธรรมในระยะนั้น หลวงตาพระมหาบัวว่า แต่เป็นที่น่าเสียดายที่พระหนุ่มสององค์นั้นคือใครบ้าง เวลาเรียนถามท่านท่านก็ไม่บอก เวลานั้นหลวงตามีอาการบ้ากำลังกำเริบ อยากรู้ชื่อพระหนุ่มสององค์นั้น จนลืมอยากรู้ความบกพร่องของตนเสียหมด เลยวาดภาพหลอกตัวเองอยู่ร่ำไปว่าเป็นองค์ไหนกันแน่ อยู่ทำนองนั้น และได้พยายามใช้ความสังเกตเรื่อยมา แต่ท่านมรณภาพทีแรกจนถึงวันเขียนประวัติท่าน ก็ยังไม่มีวี่แววมาจากไหน ว่าองค์นั้นเป็นผู้มีโชค มหัศจรรย์ตามนิมิตภาวนาที่ท่านเมตตาบอกเล่า คิดไปมากเท่าไรก็ยิ่งเห็นความบ้าของตนหนักเข้าที่ ตะครุบเงานอกจากตัวไปว่า ใครจะมาประกาศขายตัวว่าตนเป็นผู้บรรลุธรรมนั้น เพราะไม่ใช่ปลาเน่าที่จะประกาศขายให้แมลงวันตอมเล่นไม่มีประโยชน์